ไอ้อ่ะ Taskforce อาจารย์แดง
ถ้าเธอถ้าพระอาจารย์แดงเหรอวะ
ใส่ยีนเนี่ยใส่ใส่ยีนเนี่ยใส่ไอ้
ใส่เออใส่ใส่ยีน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 แล้วก็เสื้อแดง
ยีนนี่ยีนอ่ะ
<laughs> แท็กหัวอาจารย์แดงมาแล้ว
ไปแล้ว Taskforce อาจารย์แดง
คืออาจารย์แดงสปีด
ของกูคืออาจารย์แดงนักทำลายอวัยวะ อันนี้คือมึงอาจารย์แดงเบียวลูคัส
แล้วผมอาจารย์แดงอะไรอะ
บอก
เอาอาจารย์แดงที่ยังไม่หยุดจากยุคกวอด
ทำไมอะ
อ้าวก็ก็มึงดูใช้มึงใช้ เอ็ม สี่ ไอ้เหี้ยมึงใช้แบบมึงใช้ปืน ซี ที วี อาร์ มีสูตรสามเหลี่ยมอะ
มันใส่
ส่วนสามเหลี่ยมก็ดีเลยพี่ไม่อยากจ้องจอนาน ปวดเมื่อยล้าลูกตาเวลาจ้องจอต้องแว่น OPHTUS Zero แว่นตาเกมเมอร์ที่ควรมีไว้ ผมใส่แล้วตาสู้แสงจอมากครับเวลาเล่นเกม วัสดุทำมาจากวัสดุเดียวกับยานอวกาศที่ไม่ใช่บ้องสำหรับตะลุยอวกาศ ยืดหยุ่นและอึดโคตรๆใส่สบายไม่หนีบหูไม่ทำร้ายตาและหูเหมือนที่โดนเขาทำร้ายจิตใจสำหรับคนที่ต้องมีการตรวจวัดสายตาสามารถไปวัดได้ที่สาขาสยามได้ครับวัดละเอียดยิบใช้โค้ด hererm เพื่อรับส่วนลดได้อีกหนึ่งร้อยบาทถ้วนและขอบคุณทุกท่านสำหรับข้าวกินในทุกมื้อครับ
มันไม่มันแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคไหนวะที่ไอ้สเนปแม่งไปบุกยึดตึกนะครับตรงนี้ไอ้เหี้ยกูโคตรชอบภาคนั้นอะที่มันตกตึกตายอะ
ภาคไหนวะไอ้เหี้ย what the fuck
ไม่เคยดูเหรอ
Die Hard เหรอ
อ่ะ
ไม่ใช่มันจะใช้ปืนมันไม่มันจะใช้ไม้ไม้คทาคายสิทธิ์ที่มันสามารถที่มันทำจากเซรามิกแล้วมันผ่านอุปกรณ์ตรวจจับของสนามบินได้อะ
ไอสัตว์ภาคสองไอ้ควย
มั่วเอาไปเรื่อยไอ้เหี้ยไปเรื่อยเลยไอ้เหี้ย
มาครับขอดูการแต่งตัวทุกคนหน่อยครับโอ้โหสุดยอดมากเลยครับแท็กฟอร์ดอาจารย์แดง
มาเลยผมหลุดผมหลุดผมหลุดไปหลุดแล้ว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 
ไป
เออโอเค
ข้างในมีนักเรียน
คนคน
อยู่ไหนกันวะ
มึง
คนดำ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 มีปืนไหมเนี่ยคนนี้คนนี้มีปืนไหม
มึง มึงจับชายอ่าแอฟริกันอเมริกันที่อยู่ด้านหลังกูห้องคอมล็อกช่วยกูนะ
อ่ะเอา เอามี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 นี่เอาอย่างไร
เอ้ยเฮ้ยวางเลยครับพี่ยามแม่งแอบติดเคาน์เตอร์แน่ติดแอบติดเลนเลิศในห้องคอมแน่ไอ้เหี้ย
เคลียร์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  เคลียร์จับให้
จับแม่งข้อหาแอบติดเลนเลิศในห้องคอม
What the fuck
เดี๋ยวนี้เขายังเล่นแอบเล่นตาคันห้องคอมอยู่ปะ
เออนั่นเลยดิ
โอเค
บิ๊กบีแบบเบดบูทแบบปู
ปืน เรียบร้อยหนึ่งดาว
รับทราบ
เดี๋ยวหยิบไอแป๊บ
มึงเข้าไป
โอ้
นึง
มึง
เชียกระตุก
มึงเข้าไปเซฟมึงเข้าไป
คนวิ่งคนวิ่งมีคนวิ่งมีคนวิ่ง
โอเคคนวิ่งคนวิ่ง
เซฟยังไม่อยู่ในเกม
ปอนปอนมึงเข้าไปครับมึงเข้าไปครับไอเด็กเว้นนั่นก่อน
ผมผมพิมพ์บอกผมผมสั่งให้มันมอบตัวอยู่มันไม่ยอมมอบ
มันไม่มีหัวมันไม่รู้เรื่องหรอก
เขาอาจจะเขาอาจจะเป็นทีหัวขาดจริงๆผมก็พยายามพยายามบอกให้พี่จับเป็นแต่ว่าก็ สายเกินไปแล้ว
ปืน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 
ล้มหนึ่งล้ม ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
อ้อกู
โอ้ยโทษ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 
โอ้
มันตายแล้ว
ไม่มันมันผมเห็นมันเด้งเด้ง
มันตายแล้วมันยอมแล้วมันยอมแล้ว
ลบห้าสิบเลยเศร้าอ่ะ
ไม่เมื่อกี้ผมเห็นมันลอยขึ้นฟ้า
อย่าลืมมองหาระเบิดกันด้วยนะ
โอ้เสียงระเบิดเสียงระเบิดอยู่ข้างในห้อง
ปืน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 ถอยมาถอยมา
ปืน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 
โอ้ผมโดนผมโดน
ถอยมาถอยมาเดี๋ยวพี่เจอกัน อ้าว โอ้ ใครอะ
พี่ <laughs>
ก็มีคนเปิดประตูแล้วโยน
ปืนปืน
ปืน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 
ลูกยางเข้าไปใช่ไหม
ทีคิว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 
รออยู่รออยู่รออยู่
เปิดประตูนะเปิดประตูนะ
เปิดนะ
จริง
เป้าหมายเป้าหมายล้ม
ผมเปิดนะ
โอเคเป้าหมายล้มแล้ว เป้าหมาย
ครับครับมัน ครับมันครับมัน
วี
โอเค
พี่พี่พี่อย่าซ้ำครับพี่
เพราะว่าประตูมันเปิด
ก็ให้มันเหลืออยู่ข้างหนึ่งก็เลยจัดไปหน่อย
มึงครับมันยังปอนมึงครับมันยัง
มัน มันยังเหลืออะไรให้ครับวะพี่มันไม่เหลืออะไรให้ครับแล้วไอ้สัส โอ้โหแม่งพอบอกจะเป็นทุกคนเอาลูกซองมาเลยไอ้เหี้ย
มันดูในมอเยอะไปอ่ะ ดูในมอเยอะไปอะไรเงี้ย
เดี๋ยวอันนี้มออันนี้มออันนี้มอเป็นเหตุ มาต้องกูมาต้องกู
มีเสียงระเบิดอยู่ข้างหลังเราด้วย ในห้องน้ำมีในห้องน้ำมีคน
ห้องน้ำมีมีสิบวิ
ทำเอง
ล็อกว่ะเซฟมีปะ
อุ้ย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 อ๋อ
มาที่กูด่วนเลยมาที่กูด่วนเลย
อยู่อยู่ข้างหลังพี่อยู่ละ
โอเคเดี๋ยวผลักพร้อมกันนะไอ้เซฟตายนะ
โอเค
แม่งวิ่งมาฉีดหลังเหรอ
โอ้
ปืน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 
โอ้
เกิดอะไรขึ้น
พี่อู๋ยิงหัวผมเฮีย
มีออเดอร์แล้ว
ทิ้งปืน
พี่เฮ้ยใจเย็นๆหน่อยเฮียทำไมพี่เล่นเลยพี่เล่นเลยที่ออนทอนกับ Lethal Company มันคนละอย่างกันวะไอ้เฮีย
ก็มันมีปืนไอ้เหี้ยเลยเพราะคราวนี้มันไม่มีปืนถ้ามันมีปืนกูก็กลัวเหมือนกัน
เปิดนะ
ครับ
เปิดเลย
อ่ะ
อ๋อ shit
กูขอดู
อ๋อตามหลังอยู่
ไม่คิว นั่นอยู่กับเซฟ
Put put your fucking hand up
มึงครับครับ
put your fucking hand up
ชายผิวสีมีชายผิวสีมีชายผิวสี
เข้าไปครับ
ออกไป
อ๋อไม่
เข้าไปครับโอบามา
เขาเขาไม่ได้เขาไม่ได้ผิวสีครับพี่เขาผิวเขาคนขาว
อ๋อแค่ห้องมันมืดขอโทษครับ
เจอ
ปืนปืนปืนโอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้
โอเคหยุดหยุดก่อนผมขอเดินผ่านหน่อยไอ้เหี้ย โอเคคนนี้น่าจะไม่ต้องคับครับพี่เขาไม่เหลือแขนให้เราคับแล้ว
แต่ของจริงเรามันต้องพาคนออกไป
เออ
จับคนให้อยู่ในพื้นที่สีแดงเดี๋ยวไม่พอ กลับไปกลับไป
โอเคเดี๋ยวกลับมาเจอกันตรงห้องเลคเชอร์เลยวะแล้วแบ่งสองทีมว่าเรา split ห้อง เลคเชอร์กับปืน
หมดเด้อ
พี่เซฟเป็นอะไรครับพี่
ปืนปืน ปืน
ดิน
โอ้ปืน
ปืน
ได้ยินเสียงได้ยินเสียง
มาเสียงปืน เสียงปืน
ปืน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 
ผมอยู่ขวา
พร้อมเปิดเลย
ปืน
พร้อมพร้อมวิ่งนำเลย
โอเคผมผมต่อนะพี่โอเค
ทางเดิน
โอ้พี่พี่ไม่คิดจะเหลือให้เหลือแขนให้ครับหน่อย
กำลังเช็คกำลังเช็คห้องน้ำ
ฮะ แขนขาดเหรอ
ครับ
เออแขนขาดโอ้คุณสวัสดีครับคุณผู้หญิง ลงครับลงครับ
กูระเบิดกูระเบิด
กูระเบิดเลยพี่ซื้อซื้อของมาว่าซื้อซื้อซื้อก็กู้เลยผมไม่ได้ซื้อ
อยู่บันไดอยู่
ตายละข่าวร้ายสุดเรามี
มา
ซี โฟร์ แก๊สพิษอันนี้ต้องการเพื่อคนในอาคารหลังนี้
อ่า เคลียร์คาเฟ่แล้วนะ
เคยดูปะ
เราเจอห้องคอมเคลียร์โอเคผมรอผมรอตรงบันได
เออ กูว่ากูมีปัญหามากเรื่องเนี้ยมึง
โอเคเราพร้อมขึ้นชั้นสองแล้ว
กูต้อง มึงว่ากูต้องการกูต้องการหมอปะ
เนี่ย แม่ง
<laughs>
พี่
สมองสมองหมอเรารู้
มัน
ปืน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 
ปืนปืน
ปืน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 
ลงแล้ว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 พลเรือนพลเรือนสองพลเรือนสอง
กำลังพักอยู่กำลังพักอยู่
สวยมากสวยมากสวยมากก่อน
ผมดูซ้ายอยู่
เป็นไงล่ะบอกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูนี่ฮะ
ปืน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 
เคลียร์เขาทั้งหมดเลย
ดาว
โอเค
เออ
เรียบร้อย
บิงออเดอร์ทูเคออส
ปอนปอนปอนห้อง
เออ
มีออ
ครับ
นี้มึงเข้าไปได้ห้องนี้มึงเข้าได้คนเดียวว่ะมึงมามานึงเนี่ย
เดอร์แล้วปะ
ผมอยู่ห้องสมุดแป๊บนึงผมครับผมครับ
มีออเดอร์ใช่ปะ
เออเออมึง
มีออเดอร์ใช่ไหม
พลเรือนอยู่
กูเข้าไปกูเข้าไปช่วยมึงไม่ได้นะทำไมรู้ป่ะ
ทำไมอ่ะ
ปืนกูไม่ได้เก็บเสียง
คนเนี้ยครับพี่
เอ้ยยังเหลือระเบิดอีกลูกไม่ใช่เหรอ
เออว่ะ
เออ
ไปกูระเบิดเร็วโมโมแต่บ้าปืนเนี่ยไอ้เฮียโมแต่ยิง
คนชอบตรงที่เหมือนมันเพิ่งนึกได้อะ
<laughs> หาระเบิดไม่เจอครับ
กูกูได้ยินเสียงระเบิดแล้ว
อ๋อนี่ไงอยู่ข้างล่างเอาเดี๋ยวผมกู้เอง I will handle this
มึงเรียก อยู่ข้างล่างตรงนี้เขาเรียกอะไร
เขาเรียกอะไรอ่ะ
จะลอยปะ
ชานพักบันได
เออชานพักบันไดโอเคของกูระเบิดเอง
โอเค
ปิ้ว
ถ้ายิงเราจะแบบ
อ๋อไอ้เหี้ยหยุดก่อกวนไอ้สัสโอ้
ฝึกฝึกแบบแบ็ควอเตอร์เคยด้วยป่ะ push up push up push up
เรียบร้อยกูระเบิดเรียบร้อย เก่งมากครับทุกคน
เฮ้ยถ้า push up push up
ยิงระเบิดจะระเบิดป่ะ
อ๋อ
ไม่ระเบิดผมยิงไปแม็กนึงแล้ว
ไหนดูนี้ได้เท่าไหร่
ไอ้หน้าโอ้โหไอ
ได้เอ
เยสเยสเยสเอว่ะ
พลังเอย่อมจากอนิเมะมังงะ
โอ้ด่านมันโคตรสวยอ่ะขอกดแท็บดูแป๊บนึง
โอ้ยสี
ไอ้แค่ลืมลืมเอาลืมเอาไออาร์มาว่ะ
แม่งไม่รอเลยเฮียแม่งเล่นเป็น Call of
มันยังไม่
แล้ว
Duty เลยสัตว์
หยิบปืนเลย
มันหยิบปืนแล้ว
ยัง ยังเน็ตเอวอยู่เลย
มันไม่ตายกูยิงแล้วกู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 ตั้งใจยิงไม่ให้มันตายกูขอโทษ
อะไร
สิบสองสิบสองไกลๆมีมีปืนปะวะไอ้เช่นมีปืนปะวะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเหรอ
เออ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
กู กูบอกว่าไม่มีมึงยังจะยิงเป็นอะไรเฮ้ยปืนปืนข้างหน้าปืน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 
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็
อยู่ประตูหลัง
แบบ
ประตูหลังเปิดอยู่
ปืนปืน
ปืนปืนปืน
โอ้ กูตายกูตาย
พี่โอตายพี่โอ
โอเค
ผมเคลียร์
เออหน้าไอ้หน้าหน้าประตูที่กูยิงไปมันมันมีปืนปะมึงเช็คดิกูกูกูไม่สบายใจ
ผม
ผมมั่นใจว่าไม่มีปืนครับพี่
ไอ้ก่อนดิไอ้ก่อนมัน
นี่ไงไม่มีปืนวะอ๋อมีปืนว่ะแต่มันอันอันเอาทลาย
ไอ้ปอนมันเปิดดิ
ไม่เป็นไรเรื่องธรรมดา
ข่วย
เออคือมึงดูมึงมึงคือคนหน้าสุดเลย
โอเค
จับผม
police
มีคนมีคนโอ้ยกูวับ
police มันฟลิป
ซ้ายมี
อีกนิด
ผมว่ะ
ทางซ้ายมีทางทางซ้ายมีมีฟันแนลปะ
นึงกูว่าปี
ระวังด้วยนะโอเค
โอเคผมจับกลุ่มมันกัน
จับจับจับเลยจับเลยดูอยู่
โอเค
โอ้ยมาครับผมมากำลังเข้า cutscene ครับ พร้อมครับ
อะไรวะ
พร้อม
กับกับซีโร่
มามามาเข้า cutscene อ่ะมาเข้า cutscene
ตาม
Breaching go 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 go
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โพโพ get the fuck down
ระวังระวังนะข้าง
ข้างนอกยิงมา
ลองกระจกลองกระจกมัน ล้มล้มล้ม
โอเค
มึงเอาปืนนั้นมาไม่มึงเอาปืนที่นี่ไป
ลองขวาลองขวา
โอ้ปืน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 
ลองขวา
ออกผมผมไม่เข้าใจว่าทำไมคนคนไม่ใส่ night vision มันสามารถมองเห็นเที่ยงคืนได้ไว้เฮีย
มันแดกแครอทแดกแครอทเยอะ
ผมคิดว่าระหว่างไอ้ไอ้ขี้ยามีมีดสามคนกับตำรวจโอเปอเรเตอร์มี night vision สี่คนใครชนะ
เอ้ย ลงลง
โอ้โอ้โอ้ยเหี้ย
เมื่อกี้มี
โอเค
ไอ้อย่างเงี้ยยิงได้
คิวเช็คซ้ายหน่อยโอเค
ขวาเสียโอ้เสียโคตรดูอ่ะ
โอเคผมมัดนะ เฮ้ย
มายังมายัง
ทำไมมันยิงกูอะ
มันมันลุก มันลุกมันลุก
ทีมซ้ายกำลังวนมา
รับทราบรับทราบ
รับทราบรับทราบ
ทีมออฟฟิศถึงหน้าออฟฟิศแล้ว
ขวาขวาข้างในข้างในข้างใน
พี่ดีมพี่ดีมถอยมาอย่าไปอย่าไปนั่งบน
เปิดประตูแล้วพายจากแล้วพายแล้วเปิดจากแล้วเคลียร์จากพยายามพยายามเคลียร์จากข้างนอกอาคารก็ได้ง่ายดี แบงไหม
ตาย
ช็อตไฟช็อตไฟเราตรงกลางมีนะตรงกลางมี
สวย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 
โอเค มัดในสาเร็วเฮ้ย
ขึ้น
โอเคล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
เป็นเงินแยกกันไปสองทีมทีมบนทีมล่างปะ
ได้ครับผมทีมบนแล้วกัน
ได้นะโอ้โหมันยิงเข้ามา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 
กูยิงกูทีมล่าง
เอ๊ะมันยิงข้างนอกเหรอ
เซฟเอาไว้ยิงช่วยยิงข้างล่าง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลงไป
ตายกูตายกูกูกูพลาดกูพลาด กูจะยิงเฮี้ยได้แล้วกูทะลุโดน civilian มึง
อ๋อผมตายผมโดนยิงทะลุบ้านมา
เข้าไปจับพี่ๆเลยวะเฮ้ยอย่าเพิ่งกูอยากให้กูอยากให้ปอนมันสัมผัสพี่ๆด้วยด้วยตัวมันเองอย่าเพิ่งเข้าเลย
ก็เข้าไปดูให้หน่อยว่าพี่ๆเป็นยังไงผมจะได้เห็นพวกพี่ๆไง
อ่าโอเคได้อ่ะ
พอผมดูกล้องพี่โออยู่โอเค โอ้โหไอ้เหี้ย what the fuck what the fuck ไอ้เหี้ยแม่ง Dungeon Master
เอาเฮียพี่ลี่หาย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยพี่อยู่ไหนอะ
พี่พี่ไหนวะ
พี่ลี่หาย
ตัด
เอ้ยนี่ไง
เฮ้ย พี่พี่ปืน
เนี่ยอยู่พี่พี่พี่มีปืนโอ้พี่ล้ม
พี่ล้ม
ไอ้เชี่ย เฮ้ยภารกิจลุล่วงใช่พี่อยาครับพี่โอพี่โออยาพี่โออยา
เซฟทิ้งปืนเซฟทิ้งปืนไม่ทิ้งปืน
<laughs>